กลับมาแล้วนะคะ มาอยู่กันต่อกับช่วงเหงาเหงาค่ะ
ครับผมอ่าสำหรับช่วงนี้นะครับอยากจะบอกว่าอีกหนึ่งความสนุกนะครับใกล้แล้วครับ
กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะในวันเสาร์และอาทิตย์นี้นะคะ
ใช่
สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคมนั่นเอง
เออเอาติดตามกันให้ดีๆนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีคือศิลปินครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เขากำลังฟิตซ้อมอย่างหนักเลยครับเพื่อที่จะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้
ถูกต้อง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เต๋าเนอะวงบาซูแรปเตอร์อนันต์อันวานะคะ พี่ทัชณตะกัวทุ่งก็มาคือมากันเยอะจริงๆนะคะบอยสเกลด้วยเนอะ
ครับ โอ้โห เยอะเลย
ก็เตรียมร้องเตรียมเต้นกันได้เลยเนอะกับความสนุกแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะใครที่มีบัตรแล้วเจอกันแน่นอนเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
ไม่แน่นะ ไม่แน่เขาอาจจะรวมตัวกันเต้นแน่นอกก็ได้นะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นไปได้นะจ๊ะ
เออเอายังไงไปก็แล้วกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ น้องๆเนี่ยโทรมาหาเราเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลายโรงเรียนที่เปิดเทอมแล้วนะครับ ตอนนี้อย่างนี้ดีกว่า สมมุติว่าใครที่โทรศัพท์เข้ามานะครับ ที่เรากำลังจะรับสายโฟนอินกันก็ให้บอกชื่อนะครับ แล้วก็บอกชื่อโรงเรียนอย่างเช่น บอกว่าเอ่อ ชื่ออิดครับ โรงเรียน you เหงาเปิดเทอมแล้วจ้าเอาอย่างนี้
เอออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
อ่า
ให้น้องๆโทรเข้ามารายงานตัวเนอะแล้วก็เตรียมคำพูดรายงานตัวกันเอาไว้ด้วยเนอะเหมือนอย่างเช่นเวลาเปิดเทอมวันแรกที่คุณครูจะให้แนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยเนอะนะคะโอเคตอนนี้สายของเรามาแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ ครับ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนัท
ค่ะโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมเปิดแล้วค่ะ
น้องนัท
เอ
นี่
อ
แต่ถูกต้องแล้วนะแต่มันยังไม่สะใจมันยังไม่ดีใจเวอร์เลยอ่ะ
ครับประเด็นของเราในวันนี้เปิดเทอมใหม่ดีใจเวอร์อะดีใจเปล่า
ขอแบบดีใจกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมจ๊ะขอแบบเวอร์เลยนะ
โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมเปิดแล้วค่ะ
อ่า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 
ให้ก็ได้ให้ก็ได้โอเค
ครับถือว่าน้ำเสียงสดใสแล้วกัน
ใช่แล้วอ่ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะวันนี้เปิดเทอมวันแรกมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังบ้าง
เออ
ตื่นเต้นค่ะวันนี้เพื่อนเยอะเลย
จริงเหรออันนี้คือเพื่อนใหม่ไหมคะโรงเรียนใหม่ไหมหรือว่าโรงเรียน
เออ
โรงเรียนใหม่ค่ะ
เก่า โรงเรียนใหม
เรียนอยู่
่
ระดับชั้นอะไรครับ
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งนะคะโอ้ยน้องๆมหนึ่งเต็มเลยเนอะ
อ๋อเข้ามาหนึ่ง ครับ
แล้วเป็นยังไงคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่ก็คือเพิ่งรู้จักกันวันนี้เลยถูกไหม
เคยเป็นเคยรู้จักตั้งแต่เรียนปรับพื้นฐานนะคะ
อ๋อก็คือรู้จักกันมาบ้างอยู่แล้ว
อ๋อ ดีเนาะแบบมีมีให้เรียนมีจะได้คุ้นกันก่อน
อืมใช่ไหม แล้วรู้ไหมว่าเพื่อนที่คบกันตั้งแต่วันนี้จะเป็นเพื่อนที่อยู่กับแบบจนที่เป็นเพื่อนที่เราสนิทจนจบเลย
ครับ จบมสามเลยอะ มสามมหกอะไรเงี้ย
มหกอะไรเงี้ยมหาลัยก็ยังสนิทกันอยู่จริงๆมันจะเริ่มมาแบบเข้าที่กันช่วงมหนึ่งมสองนี่แหละ
ครับ มันจะเป็นความทรงจำที่นึกถึงเมื่อไหร่เราก็จะนึกถึงบรรยากาศครั้งนั้นได้เสมอมีเพื่อนเก่าๆที่อยู่ในโรงเรียนเก่าๆมาเจอกันที่นี่บ้างไหมครับ
เนาะ
มีค่ะ
อ
มีใช่ไหมคืรับ
แต่เป็นส่วนน้อยค่ะ
ม ส่วนน้อยเนอะไหนวันนี้วันนี้นัดคงยังไม่ได้เจอแบบ
อ่า ครับ
อาจจะแบบยังไม่รู้นิสัยใจคอกันกับเพื่อนใหม่ใช่ไหมคงยังต้องแบบเลือกคบกันสักช่วงแรกๆอ่ะมันยังเป็นช่วงที่ยังไม่รู้ว่าใครนิสัยยังไง
อ่า ครับ ครับ ใช่ใช่
ให้น้องนัดลองบอกดีกว่าว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงที่เพื่อนๆแต่จะได้เข้ามาคบกับเรา
ทำไม ทำไมเพื่อนต้องมาคบกับนัด
ถึงต้องมาคบกับนัดเออ
นะ
ก็ คือว่าหนูเป็นคนที่จริงใจค่ะ
สวยค่ะ จ้
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือหรือรับปรึกษาทุกอย่างค่ะ
า ครับ
นี่
แล้วก็จะช่วยทุกอย่างค่ะ
เก่งวิชาอะไร
มีแฟนยังมีแฟนยัง
ยังเลยค่ะก็ตอนนั้นที่หนูเคยโทรมาหาพี่เบลอะค่ะว่าที่ว่าหนูแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนคนนั้นที่เขายังไม่ลืมแฟนเก่าอะค่ะ
ยังเลย เอาเหรอ อ
อื มจำได้ไหม
มจำได้เนอะ
แต่ว่าหนูน่าจะมีกิจกรรมเยอะๆแล้วหนูน่าจะไม่คิดถึงเขาก็น่าจะลืมได้ค่ะ
ครับ
ดีแล้วดีแล้วอันนี้แหละเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะจ๊ะ
ครับครับครับ เออ
โอเคก็ขอบคุณน้องนัทมากๆนะคะขอให้มีความสุขกับการไปเรียนนะจ๊ะ
มีเพื่อนใหม่ๆเยอะๆนะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ
เย้
เย้จูดจูดมารับต่ออีกหนึ่งสายเลยดีกว่าฮัลโหลสวัสดีครับ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องแอนค่ะ
น้องแอ
น้องแอนรายงานตัวเลย
น
ชื่อน้องแอนเรียนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพพลทองค่ะ
เปิดเทอมแล้วจ้า
เปิดแล้วค่ะ
เอาใหม่อ่า
โอเค
เอาเราพูดเต็มๆเราพูดเต็มๆแบบว่าไม่ต้องเว้นวรรคเลย
เดี๋ยวก่อนอยากเปิดเทอมหรือไม่อยากเปิดเทอมทำไมเสียงดูแบบ
<laughs>
เหี่ยวเหี่ยวจังเลยจ๊ะ
อะไร อะไรนะคะ
หนูอยากเปิดเทอมเปล่าหรือว่าหนูไม่อยากไปเปิดเทอมอยากอยู่บ้านไม่อยากไปเรียน
อยากเปิดเทอมมากเลย
อยากเปิดเทอมเหรอแต่ทำไมเสียงเหี่ยวจังเลยขออีกทีนึงได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ
ให้พูดให้พูดแบบเมื่อกี้อีกหนึ่งทีครับ
ชื่อโรงเรียนแล้วก็ตามด้วยเปิดเทอมแล้วค่ะอย่างนี้
เออหรือเปิดเทอมแล้วจ้าก็ได้อะ
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพพลทองเปิดเทอมแล้วจ้า
อ่ามาพูดคุยกับน้องแอนดีกว่า
โอเค
<laughs> นะครับเอาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
จ้าจ้า
ชั้นสองค่ะ
ปวช สองค่ะ
ปวชสอง
อ๋อ
อ่าแล้วเป็นยังไงจ๊ะวันนี้เปิดเทอมวันแรกเจอเพื่อนใหม่ไหมหรือว่าเป็นเพื่อนเก่าที่สนิทกันอยู่แล้ว
เป็นเพื่อนเก่าค่ะ
เพื่อนเก่านะคะแล้วมีอะไรใหม่ๆบ้างที่เกิดขึ้นในวันนี้วันแรก
เป็นเก่าทั้งหมดเลย บรรยากาศอืม
ก็ดีใจค่ะที่ได้เจอเพื่อน
อื
ครับ
ม
มีคนที่เข้ามาเรียนใหม่ๆบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเนอะคุณครูคุณครูอาจารย์ใหม่ไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยเหรอ ครูประจำชั้นคนใหม่ปะครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีครูประจำชั้นดูแลกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีค่ะ แต่ว่าไม่มีคุณครูที่แบบว่าหนูขึ้นปวชสองอย่างนี้ใช่ไหมคะครูก็ครูคนเดิมอย่างนี้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อเขาก็ตามติดตามดูแลมา
งั้นแสดงว่าของน้องแอนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เก่าๆ ก็คือเพื่อนเก่าอาจารย์เก่า
ครับ ครับ
ก็คือไม่มีคนย้ายมาใหม่อะไรอย่างนี้เนอะก็อยู่กับบรรยากาศเดิมๆ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจไหมจ๊ะที่ได้กลับมาเจอกับเพื่อนที่เราสนิทกันอยู่แล้ว
แต่ว่า
ก็ดีใจค่ะ
อื
ดีใจก็
ม
ถึงแม้ว่าบรรยากาศจะเก่าๆเพื่อนจะเก่านะครับแต่ว่าการเวลาครับมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้อยู่เสมอเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอเค ขอบคุณน้องแอนมากๆเลยนะคะ
ตั้งใจเรียนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย่
อ่ารับต่ออีกหนึ่งสายเลยดีกว่าต่อเนื่องกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย
เย้ คราวนี้เป็นชายห้นุ่มนะครับ
ใช่แล้วน้องตาใช่ไหม
ครับ
น้องตาจากหนองคายนะจ๊ะ อ่ะรายงานตัวเลยจ้า
ครับ โรงเรียนเสริมพิทยาคม เปิดแล้วครับพี่เจเวอร์
ครับ
นี่
เนี่ยแหละ
มันต้องอย่างงี้ที่แหละต้องการเนอะอ่ะเป็นยังไงดีใจเวอร์ขนาดนี้วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะกับวันเปิดเทอมวันแรก
เสียงเงี้ยแหละดีใจเวอร์ เล่ามาสิ
ไปโรงเรียนวันแรกได้ไปเจอเพื่อนใหม่ครับ
ครับ
อืม
แล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
หล่อไหม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ
อ่าโอเค
แล้วดีใจอะไรมากกว่าการได้เจอผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฮะ
เจอผู้หญิงครับ
เอ้
อ่า
ยโอเค
จริงเปล่า จริง
อ่ะต่อต่อแล้วมีอะไรใหม่อีกจ๊ะคุณครูใหม่ไหม
คุณครูใหม่ครับ
ห้องเรียนใหม่
สถานที่ใหม่ๆตื่นเต้นครับ
เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นการย้ายโรงเรียนหรือเปล่าจ๊ะน้องตาหรือว่าโรงเรียนเก่า
ครับ
ย้ายครับ
ย้ายโรงเรียนเนาะ
ในโรงเรียน
ครับ
แล้วแล้วเราเราได้เจอเขาเรียกว่าอะไรเอ่ม
เนื้อคู่เงี้ยเหรอ
วันแรกเจอเนื้อคู่เลยเหรอ
อ๋อไม่รู้ไง
ได้เจอแบบเพื่อนใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างแล้วเราได้ลองคือตอนนี้เพื่อนใหม่ๆที่เราเพิ่งเจอวันเนี้ยดูท่าทางน่าจะเป็นคนที่แบบเข้ากับเราได้ไหมน่าจะคบกันไปอีกนานไหมเพราะว่าวันแรกๆมันจะยัง
น่าจะครบได้นะครับน่าจะครบได้
น่าจะคบน่าจะคบได้ด้วยนะยังไม่รู้นะครับรู้ไหม
น่าจะคบได้ อืมอืมอืม
ครับ
การที่ไปโรงเรียนนะครับจะมีคุณครูคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเชื่อได้เลยว่าทุกโรงเรียนครับนักเรียนทุกคนจะต้องจำคุณครูคนนี้ได้ครูฝ่ายปกครองชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณครูพุทธวรรณีครับ
เออเนี่ย
นี่ขณะวันแรกก็จำได้แล้วนะดังนั้นต้องบอกว่าทำตัวดีๆไว้
ใช่ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมกฎทั้งหมดจะต้องถือไม้เรียวตลอดเวลาดุไหมครับ
ครับ
ดูแล้วดุไหม
ครับ ดูครับ
เออ
เดินรอบโรงเรียนเลยครับ
นี
ไปทำอะไรผิด่ครับ
ไม่
เป็นไป เล่นเล่นอยู่กับเพื่อนผู้หญิงครับ อยู่อยู่ในห้องครับ
แน่
แบบแบบว่าคือพวกผมพวกผมเล่นน่ะแล้วพวกผมทำของตก แล้วพวกผมแค่เอาหน้ามาใกล้กันคุณครูก็ว่าผมแล้วครับ
เมียวข้างหลังร้อง
อ๋อเอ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 อ
เฮ้ยเดี๋ยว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 คิดอะไรเปล่าคิดอะไรเปล่าหน้าใกล้
เอาหน้ามาใกล้กันนะ
แสบแล้วเนี่ย
อ่ะโอเคค่ะก็ขอให้น้องตามีความสุขกับวันเปิดเทอมนะจ๊ะตั้งใจเรียนด้วยนะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่
ครับขอบคุณคร
สวัสดีคร
ะ
ับ
ับ
ต่อไปมีสายอีกไหมเอ่ยมีอีกหนึ่งสายนะคะน้องออนสวัสดีจ้า
มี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 รับสายกันครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงน่ารักมากเลยค่ะน้องออนจ้ารายงานตัวหน่อยจ้า
<laughs> น่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออนค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนอาชีวศึกษาจังหวัดยโสธรเปิดเทอมแล้วค่ะ
เย้
เออเดี๋ยวก่อนอายุเท่าไหร่อยู่ชั้นอะไรอะจ๊ะ
อยู่ปีหนึ่งค่ะเพิ่งเข้า
เออเพิ่งเข้าด้วย
เสียงน่ารักมากอะ
น่ารักอะครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกครับ
อ่ะพี่เอถาม
ก็แบบว่าเจอเพื่อนมากมายเลยค่ะแบบว่าผู้ชายไม่ค่อยมีหรอกหนูก็ไม่ชอบอยู่แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงแบบคุยกันแบบว่าปรึกษาเวลาเรียนเรียนแรกๆก็แบบว่าให้คำปรึกษาอะไรเพื่อนเขาก็เก่งกว่าหนูใช่ปะก็
อ่ะ ครับ
คุยแบบว่าหนูก็มีความสุขอะ
เอ
เออเชื่อแล้วว่ามีความสุขจริงๆนะคะ
อฟังจากน้ำเสียงก็เชื่อครับ <laughs> เออ
แล้วมีอะไรใหม่ๆอีกจากวันนี้ที่ได้เจอมา
อ๋อก็แบบว่าคุณครูเขาก็แซวหนูอะค่ะ
แต่ว่าอะไรครับ
ว่าแบบว่าแบบว่าตัวเล็กจังเลยอะหนูก็เป็นคนตัวเล็กใช่ป่ะล่ะคะ
เออเออเออ
ค่ะ
เป็นคนตัวเล็กเนาะน่ารักอ่ะตั้งใจเรียนนะอะไรอย่างนี้นะหนูก็แบบว่าเขิน <laughs> อยู่ๆก็เขินอ่ะ
นี่ เออ เออเออเออดีแล้วดีแล้วนะคะ
เออ แล้วแล้วเคยแล้วเข้าไปเรียนอย่างนี้มีเขินเพื่อนเพื่อนผู้ชายบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะหนูชอบทอม
<laughs> น่ารักจริงๆพี่อิดแห้วเลยจ้า
เอ อ เออ ครับแล้วแล้วเขินเขินเขินมีมีมีทอมเรียนอยู่ไหมครับ
อ่าฮะ อุ้ยทอมตั้งเจ็ดคนด้วย
นี่น้องออนดูแบบ
คนไหน คนไหนคนไหน
มีอันนี้คือแบบยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยใช่ไหมจ๊ะวันนี้เจอวันแรกป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเจอแบบว่าหน้าใหม่ทุกคนนะคะ
เป็นไงมีแอบ แอบเลงไว้หรือยังแอบเลงไว้หรือยังจริงๆนะจะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็แบบว่าเยอะมาก <laughs> เล็งไว้ทุกคนเลย
บอกว่า คู่แข่งไม่เยอะใช่ไหมเพราะว่าแบบผู้หญิงบางคนชอบไม่ได้ชอบทอมใช่ไหมเราแบบตัดคู่แข่งไปได้เยอะเลย
ค่ะก็แบบว่า หนูในห้องก็หนูหนูชอบคนเดียว
นี
ให้ให้พูด่ให้พูดคุณสมบัติเหมือนสายเมื่อกี้เออเออแบบว่า
อ่ะน้องออน
เออ
บอกคุณสมบัติตัวเองดีกว่าว่าตัว
ค่ะ
ทำยังไงทอมคนนั้น
เองมีอะไรดีบ้างที่เขาถึงจะได้มาชอบหนูหรือเพื่อนๆ
ถึงจะมอง อ่า
หนูเป็น
ก็ได้ค่ะ
ก็หนูเป็นคนพูดเก่งอะค่ะหนูก็ชวนคุยหนูก็ friendly นะหนูก็เข้ากับทุกคนได้หนูคิดว่าหนูน่าจะแบบว่าคำพูดของหนูแบบว่าแบบว่าให้คำปรึกษาเขาวันนี้เพื่อนมันก็ร้องไห้ใช่ป่ะคะมันทะเลาะกับแฟนหนูก็แบบว่าปลอบใจอะไรอย่างนี้เขาก็ว่าขอบขอบใจนะอะไรอย่างนี้หนูก็รู้สึกดีค่ะ
นี
คร่
โอัเคได้เลยนะคะก็ขอให้
บ พิชิตใจเขาคนนั้นได้แล้วกันครับ
นี่ถูกต้องนะจ๊ะน่ารักมากๆขอบคุณค่ะน้องออน
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
เสียงน่ารักมากครับอ้าวเหงาเวอร์ครับอยู่ห้องเดียวกับแฟนด้วยเขิน
นี่แล้วทำไมจะต้องเหงาละจ๊ะ
ครับเฮ้ยแบบบางทีอ่ะการที่อยู่ห้องเดียวกับแฟนอ่ะทำตัวลำบากนะ
ต้องไม่เหงาแล้วเนอะ ไม่ดีรู้ป่ะ
เมื่อก่อนเคยแบบว่าตอนตอนเป็นนักเรียนอ่ะตอนนี้ก็เป็นอยู่เห็นไหม
อืม อ่ะ ไม่แต่อยู่ต่างห้องมันดีกว่ามันได้แบบเขียนจดหมายส่งหากันเอาแบบอะไร
ใช่ คือห้องเดียวกันเนี่ยจะชอบโดนแซวจะชอบโดนล้อ
เออเออเออไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม ใช่ไม่ใช่ไม่ค่อยดีหรอกก็อาการเด็กๆครับเราก็จะเขินจะอายบางทีทำตัวไม่ถูกครับว่าจะทำยังไงดีนะครับนี่ได้กระเป๋าใหม่ชุดใหม่ค่ะชอบมากโอ้จะเป็นอะไรที่มีความสุขมากครับเวลาเราได้ของใหม่ๆใส่ไปอวดเพื่อน
เนาะ เออ ไปเรียนเนอะ
ใช่ครับของเราสีมันจะสดกว่า
ใช่ต่อไปรักข้างเดียวมาสองปีทำไงดีคะเนยนะคะ
อะไรแบบนี้ เนยแอบรักเบียร์นะครับเอาบอกเขาไปสิครับไม่งั้นเราต้องรักข้างเดียวอยู่แบบนี้ไปตลอดนะครับมีปีสามปีสี่แน่นอนนะครับ
อืม โรงเรียนเปิดแล้วเด้อจ้า
อ่า หลายๆโรงเรียนเปิดแล้วนะครับวันนี้
ค่ะ คืนนี้
คืนนี้น้องน้องเบลสวยจังนะครับ
<laughs> น่ากลัว
พี่หมงลพบุรี มีอีกไหมสำหรับข้อความของเราตอนนี้ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะครับ ว่าอย่างไรต่อ ดีใจเวอร์จริงๆค่ะได้ดูรุ่นน้องหล่อ
โอเค เมื่อกี้ไปรวบรวมไปรวบรวม เอส เอ็ม เอส มาว่ามีจังหวัดไหนที่เปิดเทอมบ้างแล้วนะคะมีปราจีนบุรีนะจ๊ะชลบุรีพิษณุโลกสมุทรปราการชัยนาทร้อยเอ็ดหนองคายยโสธรนะคะตอนนี้ก็ยังอยากทราบอยู่นะว่ามีโรงเรียนไหนที่เปิดเทอมอีกนะคะดังนั้นแล้วกรุณานะคะรายงานตัวมาทาง
ครับ ครับผม ครับ ครับ อืมอืมอืม อืม
เอส เอ็ม เอส ของเราด้วยนะจ๊ะตัวอย่างเช่นโรงเรียน
ครับ
you เหงาจังหวัดกรุงเทพเปิดเทอมแล้วจ้า
เย
อะไรอย่างงี้นะคะช่วย้รายงานตัวมาหน่อยนะจ๊ะ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  ค่ะ
ครับ
นี่ดีใจเวอร์ได้ค่าขนมมากขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์ครับถ้าบอกชื่อโรงเรียนมาด้วยเนี่ยจะดีมากเลยนะจ๊ะ
บอกชื่อโรงเรียนมาปุ๊บเนี่ยแถวแถวเนี้ยรู้จักเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม ใช่
นะคะโอเคมีอีกหนึ่งสายเหรอคะได้เลยสวัสดีค่ะแก้ม
สวัสดีค่ะ
น้องแก้มจากจังหวัดอะไรจ๊ะรายงานตัวเลยจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์มาจากโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกเปิดเทอมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนอะไรนะโรงเรียนอะไรนะขออีกที
เย้
ฟังไม่ทันมองตรง ฮะ ฮัลโหล
ค่ะ
โรงเรียนอะไรนะจ๊ะน้องแก้ม
ค่ะ ค่ะ
ฮะ อะไรรู้ดีเลยโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเคมาเปิดเทอมวันแรกเป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องแก้ม
ก็ขึ้นมสองมาค่ะ ก็เจอเพื่อนเก่าๆอะค่ะ เพื่อนที่เราแบบสนิทกันมากอยู่แบบมีอยู่ในกลุ่มก็สามคนนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็
แล้วตอน
ดีใจมากเลยค่ะเจอเขา
นี่แล้วตอนตอนปิดเทอมนี่ได้เจอกันบ้างไหมหรือว่าวันนี้แบบไม่เจอกันมาหลายเดือนมากเลยวันนี้เป็นวันแรกที่ได้เจอกัน
ก็เพื่อนๆเขาก็ไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะก็โทรหากันบ้างอะค่ะ
อืม โอเค
ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่ได้เจอหน้าค่ะ
อืม
แต่ว่าความรู้สึกวันนี้เป็นไงที่เราไม่ได้เจอเพื่อนสนิทมานานเลยแล้ววันนี้มาเจอกัน
ก็พอเปิดเทอมพอเห็นเพื่อนปุ๊บก็กระโดดวิ่งเข้าไปก่อนเลยอะค่ะ
นี
ครับดีใจใช่ไหมครับ
่นะ ก็เป็นความรู้สึกน่ารักน่ารัก
ครับเออมีมีเพื่อนใหม่เข้ามาบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่มีอะค่ะคือตอนนี้ก็มีน้องใหม่เข้ามามหนึ่งอะค่ะ
อ่า ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างน้องมหนึ่งดื้อไหมซนไหม
ก็ท่าทางจะน่ารักดีอะค่ะ
นี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
<laughs>
ก็ทั้งน้องผู้หญิงแล้วก็ทั้งน้องผู้ชายอะค่ะ
อ่า
ได้เจอกับคุณครูคนใหม่ๆบ้างไหมครับ
ก็ไม่อะค่ะก็ถ้าขึ้นมสองก็ได้เรียนกับคุณครูคนใหม่อะค่ะแล้วก็ น่าจะทำความรู้จักกับคุณครูให้มากขึ้นนะคะ
อ่าครูประจำชั้นของหนูชื่ออะไรจ๊ะครูคน
ครับ
คุณครู
ใหม่
คุณครูพีรนุชมัทผาค่ะ
คุณครูพีรนุชณัฐฐา
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหชื่อยาวมากเลยหรือนามสกุลเป็นยังไงคะใจดีไหมจ๊ะ
เออ
ใจดีเหมือนนางฟ้าเลยค่ะ
นี่
โอ้ ตายแล้ว
นี่
ถ้าเราเป็นคุณครูเราคงจะแบบว่าอยากได้ยินอะไรแบบนี้เนาะ
เออพูดแบบนี้หวังหวังอะไรกับเกรดหรือเปล่าครับ
เปล่าอะค่ะก็
นี
เปล่า
คุณค่รูวันนี้เขาไม่ได้มาค่ะ
อ๋อ
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาด้วยนะคะโอเค
โอเค
ค่ะก็ขอให้มีความสุขกับการไปโรงเรียนในทุกๆวันเลยนะจ๊ะน้องแก้ม โอเค
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
เย้
บ
โอเค เชื่อว่าหลายๆคนก็ happy enjoy กับการไปโรงเรียนกันนะคะในวันแรกเนอะอ่ะ
ครับ จะเริ่มจะเริ่มไม่ happy ก็ตอนที่
จะสอบอะไรอย่างเงี้ยโดนดุโดนทำโทษนะคะ
จะสอบโดนสั่งงาน หนักๆเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยครับ สั่งงานมาปุ๊บรีบทำปั๊บเลย
ถูกต้องอย่าให้เป็นแบบดินพอกหางหมูแล้วสุดท้ายเนี่ยแหละเราจะแบบเหนื่อยเอง
ใช่ ใช่คือเราก็จะคิดแบบนี้ทุกปีครับ
เนอะ อืมแต่ว่าสุดท้ายเราจะทำไม่ได้ทุกที
สาบานได้เลย ก็จะมาทำหนึ่งวันก่อนส่งครับ
จริงเบลเป็นแบบนั้นนะคะโอเคมาช่วงหน้าเรายังเจอกันอีกหนึ่งช่วงนะคะยังสามารถรายงานตัวมาได้เลยเนาะ
นี่ขอแบบนี้ขอแบบนี้เลย
หนองหญ้าไซวิทยาเปิดแล้วเจอเพื่อนมากเลยโอเค
เอ อ
พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วเด็กโคราชอันนี้ก็ได้รายงานตัวก็ได้นะคะว่าเปิดเทอมเมื่อไหร่นะจ๊ะรออ่านอยู่ทุกสายทุกข้อความค่ะ
ครับ จ้ะ อ่ะตอนนี้ได้เวลาคึกคักคึกคักแล้วครับหนึ่งเพลงคึกคักที่อยากจะเปิดต้อนรับเปิดเทอมในตอนนี้เลยกับเพลงนี้ครับ
มาได้จังหวะจากไทม์ไทยค่ะ
คิดเหมือนเหมือนกันปะก็เธอมาได้จังหวะก็เธอน่ารักจังอะรักจัง